สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมก็อยู่ที่นี่เลยนะครับทุกคนสนาม BG Stadium วันนี้ผมก็ไม่ได้มาดูบอลนะครับ แต่ว่ามารับแพ็กเกจตั๋วปีนะครับ Diamond Member นะครับ ตั๋วปี 11 ปีต่อเนื่องนะครับทุกคน บอยก็ทำตั๋วปีมาแล้ว 11 ปีนะครับ แล้วก็ต่อเนื่องมาเรื่อยๆ จนเป็นตั๋วปี Diamond Member ที่ประโยชน์ของตั๋วปีถือว่าเยอะมากกันเลยทีเดียวโซนของบอยนะครับก็จะอยู่ตรง W3 นะครับ แต่ว่าย้ายลงมาด้านล่างนิดนึงนะครับ เพื่อเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกัน ราคาตั๋วปีโซน W3 นะครับก็จะอยู่ที่ 3,399 บาทนะครับทุกคนแต่ว่าสิทธิของตั๋วปีด้านใน gift voucher ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ ถ้าดูไปดูมาแล้ว ผมว่าเหมือนดูบอลฟรีทั้งฤดูกาลเลยก็ว่าได้สิทธิประโยชน์เดี๋ยวบอยก็จะไปรีวิวใน EP ต่อไปนะครับทุกคน EP ต่อไปเดี๋ยวบอยก็จะรีวิวเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ตั๋วปี แล้วก็เสื้อทั้งทีมเหย้าแล้วก็ทีมเยือนนะครับมาให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับได้รับชมกัน ตอนนี้บอยก็มาถึงที่สนาม BG Stadium บ่าย 2แล้วนะครับทุกคน เพราะว่ารับแพ็กเกจได้จนถึง 5 โมงเย็นวันนี้เป็นสิทธิประโยชน์ของตั๋วปีนะครับสามารถมาซื้อเสื้อก่อนใครเลยนะครับแล้วก็วันถัดไปนะครับก็จะเป็นบุคคลทั่วไปนะครับสามารถเข้ามาซื้อได้ ถือว่าเป็นการจัดระเบียบของสโมสร BG ปทุมยูไนเต็ดถือว่าดีกันเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวบอยก็จะเดินไปลงทะเบียนด้านหน้านะครับวันนี้บอยก็เข้ามาดูบรรยากาศด้านในสนามนะครับว่าช่วงปิดฤดูกาลปรับปรุงอะไรไปบ้างนะครับผมตอนนี้ก็ปูหญ้าใหม่ถือว่าเขียวชอุ่มกันเลยทีเดียว รอบๆด้านของสนามนะครับตอนนี้ก็ยังปรับปรุงอยู่นะครับทุกคนด้านขอบด้านข้างนะครับผมก็มีการปรับปรุงระบบระบายน้ำหญ้าตอนนี้ที่ปูใหม่เขียวเต็มสนาม BG Stadium แล้วครับต้องเตรียมความพร้อมก่อนที่จะเปิดฤดูกาลใหม่นะครับทุกคนดีนะครับผมว่ามาปรับปรุงช่วงปิดฤดูกาลอันนี้เดี๋ยวผมก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับไปรับตั๋วปีเนี่ยนะครับจุดลงทะเบียนก็จะอยู่ตรงโดมนะครับตรงโดมที่อยู่ตรงนู้นนะครับจุดลงทะเบียนก็จะอยู่ตรงโดมก็เดี๋ยวบอยจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับไปลงทะเบียนก่อนนะครับผมแล้วก็จะไปซื้อเสื้อในเมกะสโตร์เพื่อจะรีวิวใน EP ต่อไปเขาบอกนะครับว่าวันนี้ก็จะเปิดให้แต่เฉพาะสมาชิกตั๋วปีนะครับที่เข้ามาซื้อเสื้อได้นะครับเพราะว่าเป็นสิทธิประโยชน์นะครับผมวันถัดไปก็จะเป็นบุคคลทั่วไปนะครับสามารถเข้ามาซื้อได้นะครับอันนี้บอยก็จะมาในสนามก่อนนะครับหลังจากนั้นก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในโดมนะครับมีจุดลงทะเบียนตรงไหนนะครับผมเนี่ยนะครับทุกคนอันนี้ก็จัดเป็นบูธนะครับรับแพ็กเกจ ตั๋ว E4 VIP นะครับอันนี้ก็ Silver Member นะครับก็เดี๋ยวบอยก็จะมาหา Diamond Member นะครับผมอันนี้ มา รับแพ็กเกจตั๋วปีครับผมนี่ครับ
ขออนุญาตดูนะคะ
ครับผม
อันนี้เป็นคูปองสำหรับซื้อเสื้อใช้ได้เฉพาะวันนี้นะ
อ๋อเป็นคูปองที่แบบว่าครับผม
ใช่ค่ะ คูปอง1ใบเท่ากับเสื้อ1ตัว2 ใบเท่ากับ1
ครับผม
box set ค่ะ
ครับผมโอเคครับ
เดี๋ยวเชิญรับด้านนี้นะ
ได้ครับผม
ตัวนี้เป็นบัตรจอดรถนะคะ
ครับผม
0252 0252
ครับ
สแกนเข้าไลน์กลุ่มด้วยนะคะ
ครับผมอันนี้แจกฟรีใช่ไหม อ๋อครับผมเฮ้ย ดีอ่ะทุกคน ดีจริงๆแบบว่า magazine เมื่อกี้นะครับผมสามารถหยิบได้กี่เล่มก็ได้นะครับผมจนกว่าของจะหมดนะครับถือว่าดีมากกันเลยทีเดียวผมก็เอามา3เล่มนะครับผมก็ชอบสุรชาติสารีพิมพ์นะครับทุกคนแล้วก็นี่ที่ถ่ายรูปหมู่ปี 2015 นะครับนี่อันนี้คนโปรดเลยโกชิโอคุโบะเห็นแบบว่าเขาแจก magazine เมื่อกี้ก็เลยหยิบมา3เล่มพอนะครับผมแต่ว่าน้องๆบอกว่าหยิบได้หลายๆเล่มเลยก็ได้ครับจนกว่าของจะหมดถือว่าดีกันเลยทีเดียวแล้วก็ตอนนี้นะครับทุกคนผมก็ได้ตั๋วปีของ Diamond Member มาแล้วนะครับเดี๋ยวเราเอา gift voucher 1,200 บาทนะครับเพื่อจะซื้อเสื้อนะครับซื้อเสื้อทางทีมยาวแล้วก็ทีมเยือนนะครับทั้ง2ตัวเลยเพิ่มเงินอีกประมาณ900กว่าบาทนะครับก็เลยได้2ตัวเลยทีเดียวเดี๋ยวผมก็จะไปรีวิวอีกรอบนะครับ EP ต่อไปให้เพิ่มครับผมอันนี้ก็จะเป็นตั๋วปีนะครับโอ้โหเงางามมากเลยทีเดียวเดี๋ยวแกะเอา gift voucher 1,200 บาทไปซื้อเสื้อดีกว่าครับไปรีวิวให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับได้รับชมกันอันนี้ก็แต่ละแพ็กเกจตั๋วปีก็จะไม่เท่ากันนะครับทุกคนเพราะว่า gift voucher นี้ก็จะเป็นส่วนลดในเมกาสโตร์นะครับเพื่อจะซื้อเสื้อหรือว่าจะไปซื้อของในช็อปของสโมสร BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับผมส่วนสมาชิกใหม่ก็จะอยู่ที่700 บาท Gold กับ Silver นะครับก็จะอยู่ที่ 1,000 บาทนะครับผมแพลทินัมกับ Diamond Member นะครับก็จะอยู่ที่ 1,200 บาทนะครับ gift voucher ก็จะไม่เท่ากันนะครับทุกคนอายุตั๋วปีเยอะก็จะได้ gift voucher 1,200 บาทนะครับผมอย่างผม 11 ปี Diamond Member ก็จะอยู่ที่ 1,200 บาทนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปซื้อเสื้อที่ช็อปเมกาสโตร์กันเลยนะครับทุกคนไปครับทุกคนตอนนี้ผมก็จะเดินเข้าไปที่เมกาสโตร์กันนะครับไปตากแอร์เมื่อกี้ก็อยู่ด้านนอกโคตรร้อนเลยนะครับไปซื้อเสื้อดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศด้านในของเมกาสโตร์กันเลยนะครับผมเนี่ยนะครับทุกคนอันนี้ก็จะเดินเข้าไปในเมกาสโตร์นะครับ ด้านหน้าตรงนี้ก็จะมี box set นะครับทุกคน box set ด้านในก็จะมีแก้วด้วยนะครับ นี่แล้วก็ที่วันนี้ก็จะมีแถมผ้าพันคอด้วยนะครับผม เขาบอกนะครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นของเฉพาะสิทธิตั๋วปีนะครับที่ได้มาซื้อก่อนนะครับเดี๋ยวผมก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับมาชมบรรยากาศด้านในกันเลยนะครับผม นี่ น่าจะเป็นผ้าพันคอใหม่นะ เนี่ยอีกด้านหนึ่งเป็นลีโอนะครับทุกคน แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็น BG ปทุมยูไนเต็ด เนี่ยครับก็จะมีสโมสรอื่นอย่างเตเลโซโอซาก้าด้วยนะครับมีมาขายด้วยน่าจะในราคาอยู่ที่ประมาณ 5,000 กว่าบาทนะครับนี่ครับอย่างพันธมิตรของไชน่าทอมบิลนะครับแล้วก็เชียงรายครับออกฟอร์ดก็มีนะครับทุกคนมีสินค้าให้เลือกมากมายกันเลยทีเดียวนะครับเนี่ยนะครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นเสื้อตัวใหม่ครับของฤดูกาลนี้นะครับจากการดูแล้วผมว่าเนื้อผ้าดีมากกันเลยทีเดียวนะครับผมอย่างว่าก็เป็นแบรนด์ไนกี้ด้วยแล้วก็เป็นแบรนด์ระดับโลกด้วยนะครับทุกคนเนี่ยนะครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินขาวนะครับจากการที่ดูนะครับผ้าก็จะคล้ายๆกับสีเหลืองนะครับทุกคนราคาก็จะอยู่ที่ 1,900 บาทเดี๋ยวผมก็จะไปรีวิวใน EP ต่อไปนะครับ EP ต่อไปผมก็จะซื้อเสื้อทั้ง2แบบนะครับไปรีวิวใน EP ต่อไปนะครับผมฝากเพื่อนๆพี่ๆช่วยติดตามด้วยนะครับผมราคาไม่แรงจริงๆนะครับกับแบรนด์ของไนกี้ เนี่ยตอนนี้ผมก็ได้เสื้อของ 2XL นะครับผมมาลองก่อนเขาก็มีห้องลองด้วยนะครับผม มีทั้งกระจกมีอะไรครบหมดเลยนะครับเดี๋ยวผมลองก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวซื้อเลยนะครับ เอานี่แหละทุกคน 2XL ผมใส่ได้พอดีเลยนะครับผมใส่ได้พอดีนะเพราะว่าผม OCT แต่ว่าใส่45 46ได้นะครับผม โอเคครับผมอันนี้เดี๋ยวก็ไปสั่งใส่เสื้อนะครับผมที่ผมใส่ได้นะครับนี่นะครับตอนนี้ผมก็จะมาเอาเสื้อนะครับผมแล้วก็ชำระเงินที่เคาน์เตอร์นะครับผมเอา 2XL ครับ2แบบ
Box set ไหมคะหรือว่าธรรมดา
ธรรมดาครับผม
เป็น 2XL นะคะ
ครับผมไซส์ 2XL
2XL
อ๋อโอเค
รอพี่บอสแปลก่อน
ครับผม
เรียบร้อย สบายเช่า1,200 บาท1ใบนะคะ
ครับผม
พี่เขาค่อยเอาคูปองมาให้ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาซื้อเพิ่มก็มาพรุ่งนี้ได้เลยค่ะ ชำระส่วนต่าง998 สแกนนะ
ได้ครับ สแกนครับผม
1,200พี่นะ เอาเหย้า
เรียบร้อยแล้ว
ไปนะคะ
ครับผม
ใส่สีเหลืองแล้วมันดูสดใสแล้วดูออร่า
สดใส นี่นะครับทุกคนผมก็ได้มาแล้วทั้งเสื้อ2แบบนะครับเดี๋ยวผมก็จะไปรีวิวใน EP ต่อไปนะครับทุกคน ผมก็เลยต้องจัดนี่เลยทุกคนเชสนาที ไปไหนไปไหน
3L ครับ 3L
พอดีพอดีนี่
หวานเจี๊ยบ
วันเจี๊ยบ
เสื้อใหม่ฟอร์มใหม่เอาฤดูกาลหน้าเจอกัน
นี่จริงๆนะครับทุกคนเจอฤดูกาลนี้ถือว่าสวยมากกันเลยทีเดียวนะครับนี่เป็นการย้อนยุคปี 2009 นะครับผมกับปี 2014 นะครับนี่
นี่โลโก้เขาดีมากเลย
โคตรสวยนะพี่เหมือนเดิมเหมือนเดิมนี
ดูเลยดูเลยนี่
่
ดูมือลูกครับ คือมันเป็นแผ่นอะเขาเรียกแผ่นอะไรไม่รู้แต่ดีอะบอกเลยว่า
ใช่ เสื้อบางมากเลยพี่เนี่ยฮะ บางบางบางแบบว่าสุดยอดมากเลยพี่ระบายอากาศได้ดีมาก ใช่ครับผมเดี๋ยว EP ต่อไปผมก็จะไปรีวิวให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับได้รับชมกัน
พี่อาจจะพูดยังไง
ครับและนาทีที่ 45 ครับ The Rabbit BGPU ครับขึ้นนำไปแล้ว1-0ครับจากศูนย์หน้าหมายเลข 75